วาเลนไทน์แบบนี้ก็ต้องเล่นอะไรที่มันสดใสสดใสกันหน่อย วันนี้อยู่กับด่านที่มีชื่อว่า Valentines Obby ครับผม วาเลนไทน์ทั้งทีก็ต้องถ่ายรูปคู่เนาะ แต่ทำไมที่นั่งเรามันต้องห่างกันด้วยวะ <laughs> เอา1 2 3แชะ สวยๆ แชะ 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 <laughs> คิมิโนโตะนิกานิมาตาดีเน หวานแหววกันเลย เดี๋ยวให้แฟนลองเล่น obby หน่อยละกัน ถึงแฟนจะไม่ชอบเล่น obby ไปนำไปเลยครับ จะล่วงตั้งแต่ด่านแรกเลยเหรอฮัลโหลข้ามมาข้ามมา เอ้ยไปโดดไปสวย อย่างนั้น มา what อ๋อมันมีแบบหลอกด้วยอันนึงได้เอามาพี่นำละพี่นำละเตงมาแล้วเตงมาแม่อยากให้เตงมาพูดด้วยแล้วจังเลย เอ้ยเลือกถูกด้วยทางนี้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 ไม่ต้องกดดันเดี๋ยวพี่นำเองไปเอาอะไรกันดี เงี้ยว อันต่อไปซ้ายแน่นอนมาแล้วเตงด้านซ้ายเร็วๆด้านซ้ายด้านซ้าย delay นิดนึงซ้ายหรือขวา left or right แม่น่าเสียดายไม่ได้อยู่ด้วยกันตอนนี้ไม่งั้นคงได้ยินเสียงแฟนผมด้วยแล้วนะฮะถ้าคิดนายแบบนี้งั้นพี่เปิดเอ้ยถูกด้วย after you อันแน่นี่ไง after เขาแล้ว โอเคผ่านเรียบร้อย checkpoint ครับด่านแรกนะฮะซึ่งด่านนี้เนี่ย ผมดูหน้า description แล้วว่ามี100ด่านโอ้โห จะเยอะไปไหนพ่อคุณอ่ะโอเคไปกันต่ออึบดิบ come on เต็งมาแล้ว <laughs> แฟนผมเล่น obby ไม่ค่อยเก่งนะฮะเฮ้ยโอเคมาได้ปะมาได้ปะ แน่อย่าเบียดกันดิ <laughs> ไปด้วยกันได้แต่อย่าเบียดกันทีเดียวเองสู้ๆสู้ๆอึบอืออือ โอเค โอเค checkpoint เรียบร้อยชนะนี่แค่2ด่านนะเนี่ย <laughs> โอเคมาตามมาแล้วตามมา ตามมา ยังดีใจอยู่อีกแล้วฮัลโหลมาก่อนมาก่อนแล้วเพิ่งสอนด่านแรกเร็วเตงโดดมา โดดมา <laughs> เธอได้ยินฉันไหมฉันจะไปก่อนแล้วกันนะ มาเร็วโดดมาไม่ต้องกลัวเออโดดมาโดดมา เฉียวนิดเดียว โอเคโดดมาตามมาตามมาไม่ต้องกลัวร่วงเพราะไม่มีอันหลอก ไม่มีอันหลอกหรอกอันเนี้ย มาเร็วมาเร็วสู้เขาสู้เขาโดดมาอึบ อึบ โอเคโดดมา โดดมาเร็วโดดไปไหนล่ะ <laughs> โดดมาข้างหน้าสิเตงโอเค เขา checkpoint แล้วเตงมาเร็ว นี่ผมพูดอยู่กับใครปะเนี่ยพูดคนเดียวจะเงาๆนิดนึงแฟนไม่ได้อยู่ด้วยตอนนี้แต่เล่นด้วยกันอยู่อ่ะมาไปกันต่อผ่านแล้วครับโดดมาเร็วอันนี้ง่ายๆนี่คือด่านสะพานแห่งรักนำทางความรักไปด้วยกัน นี่เย้ checkpoint เยี่ยมอ่ะไปต่ออันนี้มีหัวใจวางอยู่บนพื้นนะฮะอย่าโดนหัวใจเด็ดขาดเลยถ้าโดนหัวใจนี่คือ อย่างที่เห็นครับ หัวใจแตกสลายมาแล้วเต๊กตามมาตามมาตามความรักของข้ามาอย่าโดนหัวใจเชียวนะไม่ยากไม่ยากอันนี้ไม่ยากเดินตามทางก็พอพยายามอย่าเฉียด โอเคสวย ค่อยๆเดินค่อยๆเดินอันนี้โดดหน่อยแล้วก็ checkpoint ครับ มา <laughs> เล่นในมือถือแน่เลยไม่ได้เล่นในคอมไม่งั้นคงไม่แบบ กระตุกกระตากขนาดนี้เลยโดดจ้ำจ้ำลุกจ้ำ <laughs> เฮ้ยมาเอาความรักของข้าไปสู้ๆโดดจะ โอเคเชื่อแล้วว่าแฟนไม่ชอบเล่น obby ก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมาเอาความรักของข้าไปอีกนิดเดียวอยู่ข้างหน้าแล้วกระโดดจ้ำลูกจ้ำจ้ำ จ้ำ จ้ำ โอ้ยลุ้นแทบขาด <laughs> ลุ้นแทบขาดใจโอเคอันนี้คือสะพานนำพาความรักอะไรวะเนี่ย <laughs> มาด่านต่อไปไม่ยากไม่ยากเดินตรงมาเลยจ้า โอ้โห เดินชิวเนาะ เธอจะชิวไปไหนเธอให้กำลังใจ เยี่ยมกระโดดมา โอ้โหแล้วด่านต่อไปดี เริ่มมีการ ขั้นบันไดกันเกิดขึ้นนะฮะ Fighting I'm too good for easy obby <laughs> ยูเก่งมาก <laughs> อ่ะลองอีกสัก3ด่านมา3ด่าน3ด่านพิมพ์ภาษาเกาหลีด้วยแปลว่าอะไรวะแป๊บหนึ่งเอามาเร็วโดดตามมา เอาฝั่งนี้ก็ได้ ทางไหนก็ได้ที่คิดว่าตัวเองใกล้ที่สุดสู้ๆตัวเอง <laughs> อีกสัก3ด่านมาสู้ๆสะหูยไป โดดไปโดดไปโดดไป โดดอย่าโดดไปทางนี้ <laughs> เอาลงด้วย <laughs> โดนสวนกันซะแล้วทางนี้ทางนี้เดี๋ยวดียากหน่อยนะครับเพราะว่าหัวใจค่อนข้างห่างนิดนึง นะฮะเร็วๆ ทำดีทำดี step หนึ่งสวย อ่ะพี่ผ่านแล้วเตงมา เต็มเปี่ยมด้วยหัวใจ เติมพลังด้วยหัวใจสุดยอดต่อไปครับอันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่มีแปลกใช่ไหมอ๋อโอเคตามทางได้เลยไม่มีแบบลูกล่อลูกชนแค่ตามทางอย่าล่วงไปก็พอ อันนี้ไม่ยากไม่ยาก ชิวๆเป็นทางบล็อกง่ายๆแค่นี้โอเคเก่งมากอีกสัก step หนึ่งอึ๊บหัวนี้จะรอดไหมเนี่ยขนาดด่านหัวใจเมื่อกี้ยังแทบลากเลือดเลยนะเตง <laughs> สู้ๆจะยังไงก็แล้วแต่ ไปกันเร็ว โดดมาโดดมา เก่งมากเอาอีกสักด่านมาสักด่าน <laughs> เรียกว่ารอให้เรื่อยๆ <laughs> อุ้ยอันนี้จะโดดไหวไหมเนี่ยเหมือนทุกทีอ่ะเหมือนทุกทีไม่ยากไม่ยากเร็วเร็ว fighting fighting เก่งมาก สวย สวยลูกเก่งมาก ดูไปดูไปว้าว checkpoint chocolate bar วู้ I love chocolate ฉันชอบช็อกโกแลตกินได้ไหมกินไม่ได้แต่ยืนเหยียบได้เอามา เร็วเร็วเร็ว สักหน่อยมา ยืนเต้นบนช็อกโกแลตซะละดูจากด่านแล้วน่าจะอีกไกล <laughs> กว่าจะถึงพี่หมีหนทางเส้นช่างยาวไกลเหลือเกินไปต่อหรือออกแค่นี้พิมพ์อะไรวะไม่รู้ <laughs> อ้าวแล้วไปเลยพิมพ์กะหรี่แล้วไปเลยเดี๋ยว รอฉันก่อนตอนนี้แฟนผมนำซะแล้ว <laughs> เอาไปไปไป play safe เราก็ play safe กันอุ้ยด่านลูกบอลอันนี้แหละ stage ของจริง <laughs> ไหวไหมอะ ดูขนาดเราเองยังร่วงบ่อยอุ้ยข้างล่างมีดวงจันทร์ด้วยเดี๋ยวนะดวงจันทร์ปกติอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอทำไมอยู่ข้างล่างวะอ้าว ไหนบอกไม่ได้ ไหนบอกไม่ได้ โอ้โห ไปคล่องกว่าเราอีกเดี๋ยว ถ้าผ่านก่อนเราอีกเดี๋ยว ไหนบอกเลยไม่ได้โอ้โหรอบนี้ด่าซิกแซกทำให้ได้ถึง รายการของญี่ปุ่นน่ะที่แบบแข่งวิ่งไวแล้วแบบ วิ่งสลับ ที่วิ่งสลับอันเนี้ยไปมาทำให้ได้ถึงอันนั้นเหมือนกัน แล้วเตนจะมาไปเนี่ยไป ตืดตืดดืดดืดขนาด พี่ยังไม่รอดนะเมื่อกี้นี้ <laughs> ล่วงไปคนครับความพยายามของหนูน้อยคนนี้เขาพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อรับความสมบัติของตัวเองที่เคยพูดเอาไว้ว่าฉันไม่เก่ง obby ไหวไหมคุณเธอ เขาจะทำได้หรือไม่ค่อยๆสลับข้ามไปนะฮะอีกคนนึงก็พยายามจะแซงนะครับแต่ก็ล่วงไปแล้วครับ อ้าวแล้วเขาล่วงกำลังล่วงตามไปอะไรวะเนี่ยพี่ขอโดดหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เล่นแบบเทคเดียวแค่ ทำไมมันยากจังวะไอ้ด่านเนี่ยผมจะรอแฟนอยู่ตรงนี้ฉันรอที่ทางช้างเผือกนะเตตามมาล่ะเขาจะไหวหรือไม่อีกแค่4 ครั้ง โดย4 ครั้งโดดไปเลยนั่นแหละนำไปเลยนำไปเลยนำไปเลย ฉันละเชื่อแล้วว่า obby ไม่เหมาะกับเธอจริงๆนะครับ <laughs> โอเคดูทรงก็น่าจะได้เท่านี้นะฮะเนื่องจากว่าแฟนผมเล่น obby ไม่เก่งจริงๆ <laughs> นี่ถ้าแฟนผมมาพูดด้วยนี่คือแบบร้องกรี๊ดไปหลายช็อตมากเลย เสียดายที่ไม่สะดวกที่จะมา อัดเสียงด้วยกันได้นะครับอ่ะโอเคสรุปก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับใครสนใจอยากลองเล่นนะครับไม่ว่าจะไปเป็นคู่หรือไปเป็นเดี่ยวก็มาลองเล่นด่านนี้ดูได้นะครับ Valentine's Obby นะครับผมลิงก์อยู่ใต้ description ก็จะแปะไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันวาเลนไทน์นะครับอย่าลืมบอกรักกับคนที่คุณรักด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า